นี่ลองทำงาน ร่วมกับเด็กเจนเบต้าดูแล้ว คือทำอะไรไม่ได้เลย พูดเสียงดังนิดหน่อยก็ก็ร้องแล้ว คือมือไม้ก็ถืออะไรไม่มั่นคงเลย จริง ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองก็แบบสั่นๆ บางครั้งก็ ถ้าจะคุยด้วยเนี่ยก็ต้องไปที่โรงพยาบาลอ่าคือถ้าไปโรงพยาบาลก็ก็ต้องไปห้องอบ เพราะว่าตัวเหลืองอีกอะคุยไม่รู้เรื่องเลย คือคุยด้วยแล้วเราก็แบบตอบอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ เพิ่งเกิดอย่าเพิ่งคาดหวัง เพิ่งเกิดนะครับอ๋อเนี่ยก็คือทำอะไรไม่ได้เลยเธอ ตาก็คือยังมองไม่เห็นเลย ก็ต้องวางแผนงานล่วงหน้ากับเด็กเจนเบต้าเนี่ยสิบปี วุ่นวายมากจริงๆค่ะ กับการทำงานร่วมกับเด็กเจนนี้ เหนื่อยมาก หิวตลอด ร้องปุ๊บต้องต้องคิดแล้วว่าร้องเพราะหิวนม หรือว่าร้องเพราะแบบต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สไม่เข้าใจ แต่ขยันนะครับตีสองตีสามพร้อมทำงานตลอดเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมชอบทำงานนอกเวลากัน คือชื่นชอบความความทำงานแบบฟรีแลนซ์หรอ ใช่ค่ะร้องเป็นเวลาด้วย มาเจนเทียนคิดหนักมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องที่เครียดมากๆ กับการทำงานกับเด็กเจนนี้ ศัพท์เจนเด็กนี้เข้าใจยากมาก อากูอากู บาบูบาบู คือต้องคิดแล้วว่า ว่าหมายถึงอะไร ไม่เข้าใจเลยค่ะ ยากมากๆในการทำงานร่วมกัน แต่ด้วยประสิทธิภาพงานที่ดีมากยิ่งขึ้น เซเลียจาตั้งใจทำงานให้มากกว่านี้นะคะ อืม จะพยายามนะคะ เพื่อให้งานออกมาได้ดีที่สุด แม้ว่าจะไม่เข้าใจเลยก็ตาม ว่าเขาพูดว่าอะไร